เช้าๆครับ มายามตุ้มกบครับ มายามตุ้มกบครับใส่ไว้เมื่อวาน ซานี่สามหลังครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ หามาเบิ่งหลังแรกครับ สิมานบ่น้อหลังแรกเนาะเป็นจั่งใดครับ เป็นมีดมีด ห่วย แบบใดละบาด โอ้ย โอ้ โอ้ กบสองโตครับผม งูพร้อม โอ้ เทิงกบเทิงงูครับ โอ้ย โอ้โอ้ กบกับตัวใหญ่อยู่เด้อครับสองตัว โอ้โอ้เอาขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน โอ้ เดี๋ยวจังเอาครับตัวนั้น มาเบิ่งหลังที่สองครับผม หลังที่สองเป็นจั่งใด นิ่งนิ่ง เงียบเงียบ ปลาเข็งหาย บ่มีหยัง ครับผมเบิ่งหลังต่อไปครับ รุ่นหลังนี้ครับ เป็นจั่งใดน้อน้ำคือบกบก โอ้ หลังนี้น้ำมันแห้งครับนี่ บ่ได้ปลา ปลาอยู่คือเก่าครับผม อ่ะ เอา บ่ผิดหวังครับผมอีกแล้วอีกแล้ว บ่ผิดหวังครับนี่ สะออกไง เอาเก็บครับ บุกป่าฟ้าดง โอ้ โอ้เป็นจั่งใดน้อ เป็นจั่งใดครับ เหลือคือเก่า เบิ่งหลังนี้ครับ ฮะ โอ้ เปิดถู เอา เขาไปไหนนี่ เอา ตุ้มกบซ้ำกัน เปิดถู โอ้ตุ้มเกือบง้างครับนี่นี่ ง้างออกเลยครับ ตุ้ม เบื้องโตกบเออถู เฮ้ย เอาเดี๋ยวเก็บครับเก็บเก็บ ครับผมหลังสุดท้ายนะครับ ขอบสระตัวนี้เนาะ มาลุ้นกันมึงรู้ครับหลังสุดท้ายสิหมานบ่ เอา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  ผมว่า ผมว่า ผมว่าเห็นเต้นแล้วครับ เดี๋ยวหายังหอยหอยกบซุ้มนี่ หอยซุ้มนี่ไว้กัน ไอ้ รุ่นครับว่าจักตัวเต้นแล้วเต้นแล้ว เต้นแล้วเต้นแล้ว โอ้ โอ้ สองโอ้ หลังสุดท้ายสองตัว สองตัวงามๆครับดูนะ งามคักงามคัก มันหมานครับ สรุปผลงานใส่ตุ่มเสานี้นะครับ บักเอฟใหญ่กับอีกสองตัวนะครับ พามาเบิ่งกบตัวนี้อีกเทียหนึ่งครับ ว่ามันใหญ่ส่ำใด เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ โอ้ยโอ่งใหญ่กว่านิ้วโป้ครับ โอ่งส่ำสองนิ้วครับผมเออโถ่ ดูนะ เนี่ยส่ำฝ่ามือครับ เออโถ่ เออ ยังหน่อย นี่บัก นี่เขาเอิ้นว่า ปูกบครับอืด ใหญ่ใหญ่ใหญ่